คะก็ไปเกาะติดความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎร หกสิบสาม ที่ยังคงเคลื่อนขบวนแล้วก็มุ่งหน้าไปที่สถานทูตเยอรมันนะคะเอาละค่ะก่อนที่เราจะพักกันในช่วงนี้นะคะมีสิ่งดีๆจะมานำเสนอกันด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหารถมินิบัส เอ ยู วี อยู่นะคะนี่แบบที่เห็นนี่เลยนะคะดีจริงคุ้มจริงประหยัดน้ำมันจริงค่ะแนะนำเลยนะคะ CP Foton ค่ะมินิบัส เอ ยู วี รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับจำนวนที่นั่งที่มีมากถึง ยี่สิบ ที่นั่งด้วยกันค่ะพร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมายรวมไปถึงระบบรักษาความปลอดภัยของผู้โดยสารอย่างครบครันสามารถตอบโจทย์ผู้ประกอบการรถตู้โดยสารประจำทางได้เป็นอย่างดีค่ะที่สำคัญ CP Foton ได้นำมินิบัส เอ ยู วี ไปวิ่งทดสอบการประหยัดน้ำมันบนเส้นทางจริงมาแล้วนะคะวิ่งไปกลับกรุงเทพชลบุรีจอดขึ้นลงตามป้ายเสมือนกับรับส่งผู้โดยสารจริงๆค่ะรวมระยะทางทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าจุดสี่ กิโลเมตรปรากฏว่าใช้น้ำมันไปเพียงแค่ สิบสามจุดศูนย์สอง ลิตรเท่านั้นคิดเป็นอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ แปดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองค่ะ
เรียกได้ว่าดีจริงคุ้มจริงประหยัดน้ำมันจริงนะครับถ้าหากว่าจองวันนี้รับไปเลยโปรโมชั่นพิเศษของทาง CP Foton นะครับเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ซี พี Foton ดอท คอม หรือที่ Facebook CP Foton เช่นเดียวกันนะครับอีกหนึ่งความคุ้มค่าครับ เดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนครับกลับมาช่วงหน้าติดตามย่อโลกเศรษฐกิจครับ
อยากสนุกข้างนอกแต่กลัวผิวคล้ำเสีย ใหม่วาสลีน ยู วี Lightening Plus พร้อมสูตรใหม่กลูตาโกลให้ผิวคุณดูกระจ่างใสขึ้นหนึ่งระดับในเจ็ดวัน สนุกเต็มที่ดูกระจ่างใสในเจ็ดวัน
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้